ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องป้องฝ่าย FC สาวน้อยที่เคารพรักทุกผู้ทุกคนนะครับพี่น้อง ตอนนี้กันหลังจากที่วัดออกมาจากวัดหนองไผ่ได้ประมาณ2 กิโลครับนะครับ ต้องมาจอดรอชะงักจักหน่อยครับพี่น้อง เมื่อนี้ผู้บริหารเติมน้ำมันพามาหาปั๊มน้ำมัน <laughs> พี่ๆแบบ เป็นปั๊มน้ำมันพี่ๆน้อยๆครับพี่น้อง ได้เติมทีละขั้นทีละขั้นนะครับโอ้จอดเรียงซับล่าอยู่นะครับรถ ปั๊มยังไงข้างนอกกับบ่เกิน4 กิโล5 กิโลก็บ่ออกไปเติมนั่นนี่ เติมปั๊มน้อยๆ ทยอยกำลังพากันทยอยเติมทีละขั้นทีละขั้นอยู่ รถลุงตู่ก็จอดถ่าคิว เกือบสุดท้ายครับ รถป้าหน่อยยังไม่ได้ออกมาครับ จอดถ่าอยู่ครับ
น้ำมันหมดปั๊ม
น้ำมันหมดปั๊ม
รับรอง
โอ้ยปั๊มใหญ่ก็ไม่พาไปเติมอยู่
พูดเป็นเล่นขอโทษ โอ้นี่ปิดตาทางอีสานเราเหรอ
ทางนครสวรรค์ครับเขามาให้ผมก็ไม่รู้ว่าพระอะไรครับ ดูพระสมเด็จเป็นไหมเนี่ย
ก็ไม่โหคำว่าสมเด็จนะอย่าให้เนี่ยให้ต้องให้เซียนจริงๆถึงจะรู้ไอ้พอดูพื้นๆน่ะพอไหว พื้นๆน่ะพอนั่นได้
กำลังทยอยมาครับ <laughs> ลุงตู่มีพระสมเด็จนะครับ
ตา
พระสมเด็จที่หลายนะครับพี่น้อง ราคาเลยกันหลายล้านเลยครับพี่น้อง แต่ว่านี่ หาหมองให้เขาบูชาบ่ได้คนที่บูชาบ่ได้ครับครับเอาไปประกวดได้ที่หนึ่งที่สองบ่ได้ครับ อ้าวเฮ็ดหยังอีกบัดนี้
ผู้บ่าวไล่
ไล่หยังอีกมันมัดหยังนี่
อัน ไล่ให้ง่ายลง
จะว่าได้ไปผูกกันนั่นนะ <laughs> มาเนาะมาขึ้นนี่ มาบ่
ได้เงิน1,000 กว่าบาท
อืม
ได้เงินพันกว่าพันกว่า
สุดยอดโซเฟอร์ซื้อว่างนะครับโซเฟอร์นะครับ
หนุ่ยครับหนุ่ย
ซื้อหนุ่ยเนาะโอ้ยนั่งครับผู้บ่าวเนาะสะพอยังบ่ไปใส่เนาะแต่ก่อนคือบ่เห็นขึ้นขั้นนี้มื้อนี้เห็นผู้บ่าวรอจังน้อยละมากขึ้นเปลี่ยนขั้นไว้เนาะไม่ใช่โปงเจ้านี่ ก็เติมแล้วรถบัส2 คันครับพี่น้อง รถบัส2 คันข้างหน้าเติมแล้วออกไปจอดทาแล้วครับ อันที่จอดอยู่ห่างทางไม่ไหนนะครับนี่ จอดเลี้ยงเที่ยวเติมน้ำมันครับ โล มองนอนครับที่พวกเขาครับ
ครับ
มองรับมองนอน
ครับเบิ่งที่นะครับแบะ
ทีมงานนั่นทีมงานยังนี่
แบกกันตาครับ
ทีมงานประดักกับทีมงานจ่อเนาะโอ้อยู่กันจะคนเลย2
แม่นครับ
คนบ่
สามคนครับ
สามครับสามครับ
สามอีกเรื่องผู้ใด
คนหนึ่งใต้นะครับ
ผู้หนึ่งอยู่ในสุดครับ
ซื้อว่าไหน
ไอ้สายยิ้มโอนไว้ครับ
โอ้สายเยี่ยมอยู่กับลุงตู่สายเยี่ยม กำลังทยอยเขา น้องอะไรอย่างนี้ ประตูรถคือว่าปิดสนิท สวัสดีครับ รถพญานายรถเอื้องปอออกมาแล้วครับ สามพี่น้อง น้องลำเพลินสามพี่น้องเติม กำลังจะเติมครับ แสดงว่าปายุทธไปก้อนแล้วปายุทธเนี่ยครับ นำทีมโดยครูปอ คนเติมน้ำมันนะครับ ครูปอเนี่ยมันเพิ่นสื่อแผนก จัดเติมน้ำมัน ต้องมาเติมพร้อมกันก็จังสิออกไปได้ครับพี่น้อง โอ้ให้โซ่แต่ คุณนายทิวเฮ็ดเป็นน้ำเขาอยู่แบบนี้นะ
โหลด10 บาทแล้วกดอีกนึง
เออเฮ็ดเป็นพอ
มึงมีเงินหรือ
มันต้องมีแหละมันต้องมีอันสีใช่ไหมหมองไหนมันเบิดมันบ่มีเลย
มันของเราเร็วนึงนะ กูหยอด20 บาท
โอ้ยเพียมันฟอนอยู่เพีย
โอ้ยหาหมองทอดก็บ่เห็น
หาหมองเขาไม่เห็นนะ
เซ้ยแต่บ้านนอกอยู่โอ้คือเฮ็ดเป็นวะ
อ๋อผมหาหมูเขามาเลยนะ
บ่อันนี้เฮ็ดบ่เป็นเด้ออันนี้นะโอ้
เนี่ยให้ดูไม่เป็นดิ
บ่เคย บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
อยู่โรงงานก่อน
โอ้โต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 โอ้โอ้ โอ้ยหมดไปแล้ว200นี่ บ้า ถึงเพราะหามันล้นทางแล้วก็บ่ต้องเติมก็ได้น้ำมันมันล้นทางแล้ว
เอาผ้าชุ่มน้ำ อันนี้ก็อย่าเพิ่งเข้ามาสิ อันนี้หน่อย
อ๋อมีเท่าไหร่อ่ะ อ๋อ
เดี๋ยว โอ้
อันนี้เต็มให้เรา
เท่าไหร่ครับเติมเท่าไหร่เขาถาม 1,000 ผู้ปอคนสวยครับผู้บริหารเมื่อนี้คืออารมณ์ดีนะมื่อนี้ว่า
ใช้ว่าสวยเดี๋ยวนี้
แต่ก่อนนี่เราสิบ่ค่อยเห็นหน้าตายิ้มแย้มนะครับนอกจากตารถครับมื่อนี้คือ ลุกมาย่างได้มื่อนี้ <laughs> แต่ก่อนมาแต่เห็นนอนอยู่ตะรถครับแต่ก่อนครับ โอ้คนเติมน้ำมันปั๊มนี่ก็มีแต่คนงามๆเลยนี่ ครับ พญานางบนครับพญางบนส้นของเขา <laughs> นี่นะครับรถที่ว่าเสียเนี่ยครับมาแล้วครับรถที่ว่าเสียเนี่ย
ทางอยู่ข้างพี่มันที่เข้ากันเลยหรือ
เอามาไว้ดูมาไว้ดูบอกผู้ปอเนี่ย
ทางอยู่ข้างขวา
ต้องเข้าใจ
ได้เลย
เอาเรียกเขามา นะครับ ก่อนสิเดินทางต่อก็มาเติมน้ำมันให้เต็มถุงเต็มถังกันซะก่อน บัดนี้ก็สิแยกกันไปกินข้าวกินน้ำนะครับ จักผู้ใดสิฮอดช้าฮอดเร็วก็แล้วแต่เด้อบัดนี้ครับ แล้ว GPS พาไปครับพี่น้อง
จักมื้อ จักมื้อครับ พวกกรุงเทพ
ว้าย สิเข้าบ้านเนี่ยมาเด้อกันวันที่ 10 11 พุ้นละมั้ง
เดี๋ยว 11 เดือนหน้า
เดือนหน้าพุ้นแล้ว
จำทางกลับบ้านได้บ่ล่ะ โดน
นะ GPS อย่างเดียว
ว่าโดนมาจำทางกลับบ้านได้บ่
GPS อย่างเดียวจังหวะนี้ คนเติมน้ำมันกันมีแต่คนงามๆ ใจดีๆ นะครับ ไป เอ็ดดี้ บ่เข้าห้องน้ำบ่ บ่เข้าห้องน้ำบ่ นี่นะครับ สีสันบรรยากาศเล็กๆ น้อยๆ ครับเด้อ ความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ ตอนนี้ขณะนี้เวลาเกือบจะ 3 โมงแล้วครับพี่น้อง ยังเติมน้ำมันอยู่ครับ เดินทางต่อกบินทร์ได้ปะเนี่ยครับ กบินทร์ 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 โอ้ ป้าหน่อยก็มาแล้ว ป้าหน่อยก็ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับ ติดตามความเคลื่อนไหวของทีมงานสาวน้อยนะครับเด้อ เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วก็มีความสุขหลาย อยู่ดีมีแฮงสุขสุขคนครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ไปแล้วพี่น้อง สวัสดีครับ